เชื่อว่าหลายๆ คนได้เบิ่งคลิปนี้ต้องคิดฮอดบ้านกว่าเก่าแน่นอนค่ะ วันแม่ปีนี้ได้กลับบ้านกันบ่น้อจ้าทุกคน ปุ๋ยได้ใช้คำว่าแม่เป็นปีที่ 6 แล้วค่ะ เวลาผ่านไปเร็วแฮงนะคะ อาชีพนี้คันได้เข้ามาแล้วลาออกบ่ได้เด้อค่ะทุกคน เป็นแล้วเป็นเลยนะคะ ถ้าย้อนเวลากลับไปแต่ก่อนที่บ่ทันมีลูกนะคะ ปุ๋ยก็บ่ได้คิดเลยค่ะว่าในชีวิตนี้ปุ๋ยจะมีลูกนะคะ เพราะตั้งแต่ก่อนปุ๋ยแนมว่าการมีลูกนี่เป็นอิหยังที่วุ่นวายแล้วก็เมื่อยที่สุดเลยนะคะทุกคน แต่พอมื้อหนึ่งปุ๋ยฮู้ว่าปุ๋ยสิได้เป็นแม่คนค่ะ ความรู้สึกปุ๋ยก็เปลี่ยนไปนะคะ ปุ๋ยกลับมีความแบบว่าอยากจะรับผิดชอบ อยากจะเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดเนาะจ้ะ หลงฮักเขาตั้งแต่เขาอยู่ในท้องพู้นเนาะจ้ะ คนอิหยังบ่ทันได้เคยเห็นหน้ากันก็คิดฮอดก็ฮักเขาแล้ว อยากจะเห็นหน้าเขาไวๆ เนาะจ้ะพี่น้อง ถึงแม้ว่าปุ๋ยสิมีลูกตอนที่ปุ๋ยบ่ทันได้พร้อมสิมีเนาะจ้ะ บ่ได้อยากมีเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ปุ๋ยก็พยายามเฮ็ดให้เต็มที่ที่สุดนะคะ ปุ๋ยก็ได้เอาลูกมาฝากไว้กับแม่เนาะจ้ะ ฝากให้แม่เลี้ยงให้นะคะ จนกระทั่งลูกอายุ 4 ปีนะคะทุกคน ปุ๋ยก็จั่งได้ย้ายกลับมาอยู่บ้านเนาะจ้ะ เพราะว่าแม่บ่ค่อยสบายนะคะ เลี้ยงหลานเนาะจ้ะ หลานก็หลายคนนะคะ แม่ก็เลยแบบป่วยหนักกว่าเก่านะคะ จากที่มีโรคประจำตัวแค่ความดันเนาะจ้ะ พอเลี้ยงหลานนะคะ พักผ่อนบ่เพียงพอเนาะจ้ะ คุณยายก็เลยทรุดลงนะคะ ปวดข้อเข่า ปวดเอวนะคะทุกคน ลุกก็บ่ค่อยได้เนาะจ้ะ ก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานกลับมาอยู่บ้านนะคะ มาเบิ่งเอาลูกเจ้าของเนาะจ้ะ รับส่งไปโรงเรียนนะคะ นอกจากเบิ่งลูกแล้วเนาะจ้ะ ก็ได้เฮ็ดหน้าที่ของลูกนำนะคะ ได้เบิ่งเอาพ่อเอาแม่นำเนาะจ้ะ ถึงแม้ว่าสิเฮ็ดได้บ่ดีที่สุดนะคะ บ่ได้เต็มที่เนาะจ้ะ แต่ก็เฮ็ดนะคะ พยายามอยู่ค่ะทุกคน พยายามสิเฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีกว่านี้นะคะ อยากให้ชีวิตความเป็นอยู่ในครอบครัวมันดีกว่านี้เนาะค่ะทุกคน ปุ๋ยก็จั่งได้มาถ่ายคลิปแล้วก็เอาลงในเพจนะคะ ฝากทุกคนเบิ่งนำแหน่เด้อจ้ะ อย่าฟ้าวเลื่อนผ่านนะคะ ตั้งแต่ก่อนที่ปุ๋ยบ่ทันได้มีลูกเนาะจ้ะ ปุ๋ยบ่เคยฮู้เลยนะคะ ว่าพ่อกับแม่เป็นห่วงปุ๋ยส่ำใดนะคะ จนกระทั่งปุ๋ยมีลูกเองนี่ล่ะค่ะ ปุ๋ยจั่งฮู้ว่าความฮัก ความผูกพัน ความคิดฮอด ความเป็นห่วงของแม่นี่นะคะ มันมากที่สุดเลยนะคะทุกคน มันก็เลยเฮ็ดให้ปุ๋ยฮู้ว่าความฮักนะคะ มันมีค่ามากๆ เลยค่ะทุกคน โดยเฉพาะความฮักจากแม่นะคะ บ่มีไผฮักเฮาเป็นห่วงเฮาส่ำแม่เฮาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะเด้อ ผู้ใดเว้าหยังก็บ่เชื่อนะคะ ตั้งแต่กี้แม่ก็บอกว่าแม่ฮักลูกอยู่ แต่ว่ามันบ่ลึกซึ้งแหมค่ะพี่น้อง จนกระทั่งได้มาเป็นแม่เองนะคะ ผู้ใดบ่ทันได้เข้าใจความลึกซึ้งของความฮักจากแม่นะคะ ก็ลองมีลูกเบิ่งเด้อจ้า แล้วสิฮู้เลยนะคะ คนเป็นพ่อเป็นแม่นี่ยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกได้อยู่ดีกินดีเนาะจ้า วันแม่ปีนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะอบอุ่นกว่าทุกปีค่ะ ลูกหลานหลายๆ นะคะ ก็มากราบมาไหว้แม่มาขอพรเนาะจ้า หลานชายสี่คนนะคะ คุณยายได้เลี้ยงเบิดทุกคนค่ะ คนใหญ่นี่ก็จนว่าได้เมียแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย กำลังใหญ่เป็นบ่าวก็อยากได้เมีย ได้แล้วก็ฮักกันแพงกันเนาะจ้า อย่าถิ่มอย่าปากันนะคะ ถึงแม้ว่าสิเป็นวัยรุ่นอยู่เนาะจ้า แต่ว่าถ้าความคิดของเขาเป็นผู้ใหญ่มากพอนะคะ ก็เชื่อว่าในอนาคตจ้า เขาจะไปได้ไกลกว่านี้นะคะ ช่วงนี้ตั๊กแตนออกไข่แล้วจ้าพี่น้อง ก็สิเก็บไข่ตั๊กแตนนะคะ โดยการใช้วิธีการร่อนเอาไข่เขาเนาะ เก็บไข่เขาออกแล้วก็เอาทรายใส่ไว้คืนนะคะ คุณยายก็ค่อนข้างจะสดชื่นกว่าแต่ก่อนนะคะ แต่ก่อนอยู่แต่บ้านบ่ค่อยได้ไปไสเนาะจ้า ย่างหั้นย่างนี่แหน่ก็ว่าเจ็บขาเจ็บแอวนะคะ ทุกมื้อนี้ค่ะ มานาก็ดีขึ้นนะ ปุ๋ยว่านะคะ อย่างน้อยยายก็ได้ออกกำลังกายเนาะจ้า ตกบ่ายมาจ้า บัดทีนี้แม่บอกว่าขางัวบาดอีกแล้วว่าซั่นนะคะ ทุกคน โอ้ย เป็นอีหยังที่น่าเบื่อแฮงนะคะ มื้อก่อนนั่นปุ๋ยก็ทายาให้ไปแล้วรอบหนึ่งเนาะจ้า มื้อนี้บาดหลายกว่าเก่าจ้าพี่น้อง ก็เลยมาทาเควันให้นะคะ เสร็จแล้วก็ทายาม่วงให้เนาะจ้า หางเพิ่นนะคะ ทุกคน ไปป้ายเอายามาแล้วก็เอามาดีดใส่เฮาเนาะจ้า เบิ่งแหน่ติล่ะ โอ้ย เลี้ยงยากเลี้ยงซาแฮงนะคะ ทุกคน งัวก็ได้นะคะ 2-3 อาทิตย์ก่อนก็ปัวหูเนาะจ้า บัดทีนี้ก็ยังขานะคะ ทุกคน เชือกข้องขาค่ะ หมอนี่มีปัญหาอยู่ที่ขานะคะ ขากับเชือกงัวนี่บ่ถืกกันแฮงนะคะ ถกขาออกจากเชือกก็บ่เป็นแหม งัวน้อยตัวนี้นะคะ แม่นเอาไปผูกข้างนอกก็คือเก่าจ้าพี่น้อง ปลดมื้อละจักเท่าใดเทื่อนะคะ จักผู้ใดสิมาเฝ้าเพิ่นอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นเนาะจ้า เบิ่งหน้าฉันแหน่บัดทีนี้ โอ้ย ยาแหล่ดีดใส่ขุมตาเนาะจ้าพี่น้อง มันสิล้างออกบ่ล่ะจ้าบัดทีนี้ ย่างไปบ่ทันฮอดไสอยู่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ข้องเชือกอีกแล้ว โอ้ จะแม่นปึกเด้หมอนี่ คักปึกแน่แท้เนาะ งัวนี่ก็ได้แหม โอ้ ยังสิให้ยากนำแฮงกะแท้ เห็นบ่ขาบ่เซาอยู่นั่น ไผสิมาเฝ้าเจ้าอยู่นี่ เจ้าก็สิข้องทุก 10 นาทีพุ้นบ่เดี๋ยวนี้ หัว